ยอดบุรุษพูดแล้วไม่คืนคำครับ ก่อนจะพูดนะครับ เราเป็นนายของคำพูด แต่หลังจากพูดออกไปแล้วครับ มันเป็นนายของเรา ไทยคำจีนคำPoadcast ลึกล้ำอารยธรรมมังกร เรียกว่าอารยธรรมจีนโบราณนะครับกับแนวความคิดการอบรมสั่งสอนแบบไทยๆเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกันนะครับ เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ว่าก่อนจะพูดเนี่ยเราเป็นนายของคำพูดนะครับ แต่เมื่อพูดออกไปแล้วเนี่ยคำพูดนี่แหละเป็นนายของเรานะครับ อันนี้ฝั่งเมืองไทยพูด ส่วนฝั่งเมืองจีนก็มีสำนวนดีๆเหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับไทยคำจีนคำPoadcast กับผมประวิทย์ทั้งทวีสุขวิทย์ไทยคำจีนคำครับ จะนำบทกลอนนะครับสำนวนจากฝั่งจีนนะครับเท่มากๆนะครับมาฝากกันที่สอดคล้องกับคำว่าพูดออกไปแล้วเนี่ยคำพูดเป็นนายเรา มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อมั่น ความเชื่อถือในสังคม ความไว้วางใจ หรือคำว่า trust นะฮะที่มีผลอย่างยิ่งเลยในการใช้ชีวิตในสังคมของเราทุกวันนี้นะครับที่หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเต็มไปด้วยความหลอกลวงนะครับสำนวนโบราณของจีนนะครับเขียนเอาไว้ครับลองมาดูกันหน่อยนะครับเขาบอกเอาไว้ว่า君子一言驷马难追มันแปลว่าอะไรนะครับ君子一言ก็คือยอดบุรุษครับหรือว่าบัณฑิตที่มีความรู้การศึกษานะครับคำนี้นะครับเราได้ยินกันบ่อยนะครับ君子一言พูดออกไปแล้วนะครับเหยนสมัยโบราณแปลว่าพูดนะฮะพูดออกไปแล้วเมื่อพูดออกไปซื่อหมาหนานจุ้ยนะฮะซื่อหมาคำนี้ก็คือม้าครับรถม้าที่มีม้า4ตัวครับผมม้า1ตัวก็ว่าแรงแล้วนะครับรถม้าที่มีม้า4ตัวมันจะแรงขนาดไหนครับเหมือนกับรถสปอร์ตในทุกวันนี้หนานจุ้ยไล่ตามไม่ทันครับรวมๆก็คือ君子一言驷马难追คนเรานะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นยอดบุรุษที่มีความรู้มีการศึกษามีชาติตระกูลที่ดีนะครับเป็นผู้ดีว่าง่ายๆนะครับเมื่อพูดออกไปแล้วม้านะครับ4ตัวนะครับที่ร้อยกันเป็นรถม้า1คันเนี่ยที่มันแรงมากนะฮะรถสปอร์ตในยุคโบราณยังไล่ตามไม่ทันเลยครับเพราะว่าคำพูดมันไปแล้วครับผมนะฮะพูดแล้วไม่คืนคำครับก็สอดคล้องกับทางฝั่งของเมืองไทยของเรานะครับก่อนพูดเนี่ยเก็บไว้ในใจไม่มีใครว่าพูดออกไปแล้วนะครับจะไล่มันกลับมานะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ได้บอกแบบนั้นไม่ได้บอกแบบนั้นไม่เอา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 ข้าไม่ได้พูดข้าไม่ได้บอกแบบนั้นข้าไม่ได้สัญญานะไล่ตามไม่ทันแล้วครับ นะอันนี้คือสำนวนนะครับวลีที่จีนโบราณเนี่ยได้อบรมสั่งสอนบอกเอาไว้เตือนสติเอาไว้นะครับว่า君子一言驷马难追นะฮะ君子คำนี้นะครับคำว่าเป็นผู้ดีเป็นบุรุษนะฮะเป็นคนที่คนยอมรับนับถือนะครับก็ตรงกันข้ามกับเสี่ยวเหรินนะฮะถ้าคนที่เป็นยอดบุรุษพูดออกไปเนี่ยนะครับก็จะไม่คืนคำทำได้อย่างที่พูดนะครับพยายามทำให้ได้ ตามที่บอกเอาไว้ตามที่รับปากเอาไว้นะครับแต่ถ้าไม่ทำทำตรงกันข้ามนะครับก็จะถูกเรียกว่าเป็นเสี่ยวเหรินนะฮะคำคำนี้นะฮะเสี่ยวเหรินเนี่ยฮะเสี่ยวแปลว่าเล็กเหรินแปลว่าคนนะครับเสี่ยวเหรินเนี่ยนะฮะถ้าเป็นน้องๆที่เรียนภาษาจีนในยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าคนตัวเล็กหรือว่าคนเล็กนะครับจริงๆแล้วภาษาโบราณนะครับตรงกันข้ามกับคำว่าจุนจื่อหรือว่ายอดบุรุษนะเสี่ยวเหรินแปลว่าคนถ่อยครับนะฮะถ้าพูดแล้วไม่ทำเนี่ยฮะก็จะถูกดูถูกครับจากคนรอบข้างว่าเป็นเสี่ยวเหรินเป็นคนถ่อยเป็นคนที่ไม่มีการศึกษาเป็นคนที่ไม่ได้รับการอบรมครับนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าสมัยก่อนนะครับอารยธรรมจีนของยุคโบราณที่เคยรุ่งเรืองสุดขีดนะครับเรียกว่าเป็นเบอร์1เบอร์2ของโลกมาเลยก็ว่าได้นะครับให้ความสำคัญกับเรื่องของการรักษาคำพูดเป็นอย่างมากถึงเกิดเป็นสำนวนที่บอกว่าจุนจืออี้เหยียนซื่อหมาหนานจุยขึ้นมานะครับก็คือก่อนจะพูดอะไรครับพิจารณาให้ดีคิดให้ดีก่อนนะครับไม่มีใครเร่งไม่มีใครว่านะครับเหมือนที่ผมเห็นผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนรอบตัวนะครับเวลานั่งฟังเด็กพูดนั่งฟังรายงานนะครับก็จะคิดพิเคราะห์พิจารณานี่คือความแตกต่างนะครับระหว่างคนที่มีประสบการณ์กับคนที่อ่อนด้อยประสบการณ์นะครับคนที่มีประสบการณ์มากกว่าคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับก็จะมีความสุขุมนุ่มลึกนะครับเพราะว่าคิดตามนะครับจะรับปากอะไรก็ตามแต่เนี่ยไม่มีคำว่ารับปากส่งเดชนะครับไม่มีคำว่าพูดไปก่อน พูดพล่อยๆนะอะไรทำนองนี้ไม่มีเด็ดขาดเลยนะครับก็สอดคล้องกับสำนวนที่ทางอารยธรรมจีนโบราณเนี่ยสั่งสอนมานะครับว่าคนเป็นยอดบุรุษคนเป็นผู้นำคนที่มีอำนาจมากเนี่ยนะครับพูดออกไปแล้วเนี่ยมันส่งผลเยอะครับนะมันส่งผลต่อกระบวนทัพต่างๆเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของคำพูดนะครับพิจารณาให้ดีไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าจะทำอะไรให้มันสำเร็จก็แล้วแต่เนี่ยการกระทำนะครับสำคัญกว่าคำพูดครับนะฮะทำไปก่อนนะครับทำสำเร็จแล้วเนี่ยค่อยย้อนกลับมาดูว่าพูดเอาไว้หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้พูดนะครับอย่างเช่นคนมาขอให้ช่วยเหลือนะครับได้ได้นะฮะเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับแล้วไม่ได้ช่วยนะครับเวลาผ่านไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าจากประสบการณ์อันน้อยนิดของผมนะฮะ เด็กมันจำนะครับเวลาผู้ใหญ่รับปากว่าโอ้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวจัดการให้นะครับแล้วก็หายไปนะครับอันนี้เด็กมันจำนะครับหรือเช่นเดียวกันผู้ใหญ่บอกเด็กนะครับฝากไปทำอันนี้หน่อยได้ครับพี่ได้ครับนายนะครับแล้วไม่ทำนะครับนะผู้ใหญ่ก็จำได้นะครับอาจจะเหมือนกับไม่มีความเสียหายอะไรนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีเครดิตอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่เปรียบเสมือนกับเงินในกระเป๋านะก็คือเครดิตในเรื่องของความเชื่อถือนะครับที่พูดแล้วไม่ทำเนี่ยนะมันจะเสียไปเรื่อยๆนะครับจนคุณไม่เหลือเครดิตนะครับจริงๆคำนี้ถ้าตรงกับภาษาอังกฤษก็คือ trust นะฮะไม่เหลือความไว้วางใจที่สังคมมอบให้คุณเลยนะครับซึ่งถ้า พูดแล้วไม่ทำบ่อยๆนี่นะครับก็การคบหากันในเวทีสังคมที่มีมาตรฐานนะครับ ก็จะค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆครับอาจจะเหลือแต่พลพรรคของเฉียวเหรินนะฮะก็คือคนที่ถือคำพูดอะไรไม่ได้นะครับคนที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ก็ไปอยู่รวมตัวกันสังสรรค์ปาร์ตี้ก็ว่าไปแต่ถ้าจะเป็นกลุ่มของคนที่จะมุ่งสู่ความสำเร็จนะครับมุ่งสู่ทิศทางสว่างที่ถูกต้องเนี่ยนะครับก็จะเริ่มหายน้อยลงไปเรื่อยๆครับถ้าพูดแล้วไม่ทำนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สังคมจีนโบราณเนี่ยนะครับให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของการรักษาคำพูดตรงกับยุคของธุรกิจสมัยใหม่นะครับบอกว่าทำธุรกิจเนี่ยนะฮะปัจจุบันนี้เราจะได้ยินคำว่า less promise นะฮะ over deliver นะคำนี้ได้ยินบ่อยๆนะครับอย่างที่เราขึ้นหน้าจอให้ดูกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ less promise ก็คืออย่าเพิ่งไปพูดครับอย่าไปสัญญาเยอะครับนะฮะฟังนะครับจะทำก็คิดไว้ในใจนะครับไม่มีใครว่านะครับเพราะว่าเรายังเป็นนายมันอยู่นะครับอย่าเพิ่งพูดออกไปนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นนายของเรานะครับคำพูดเนี่ยนะฮะ less promise ครับอย่าไปสัญญาเยอะครับ over deliver ครับทำไปเลยครับนะฮะ สัญญากันไว้นะครับว่าเราจะมอบบริการให้นะครับ10ส่วนนะครับ มอบให้ลูกค้าจริงๆ12ส่วนนะครับไม่ต้องพูดครับทำเลยครับลูกค้าสัมผัสได้นะครับเราก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับมีความเชื่อถือในสังคม แต่ถ้าสัญญาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมอบบริการนะครับมอบสินค้าให้10ส่วนนะครับพูดไว้แบบนี้นะครับสัญญาไว้เดี๋ยวเราให้ท่านเลย10ส่วนนะอันนี้พูดถึงคะแนนของสินค้าและบริการตัวนี้นะครับเปรียบเทียบไม่ว่าจะกิจการใดก็ตามแต่นะครับอย่างเช่นนะครับทำก๋วยเตี๋ยวนะครับเดี๋ยวจัดให้เลยชามใหญ่ๆนะครับเอาลูกชิ้นไปเลยโตๆนะครับสุดท้ายนะครับมอบให้นะฮะอันนี้คือ promise นะฮะบอกกับลูกค้าไว้นะครับสุดท้ายให้ลูกชิ้นมาตึงหนึ่งนะฮะ2ลูกนะครับก็คือ less deliver นะไม่ใช่ over deliver ให้มันน้อยนะครับผมลูกค้าก็เสียความเชื่อมั่นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับพูดน้อยๆสัญญาน้อยๆนะครับหมายถึงเจรจาปราศัยกันได้นะครับถกกันได้นะครับในเรื่องของกระบวนการในการพัฒนาตัวเองในการทำงานแต่ว่าสัญญาน้อยๆครับทั้งต่อเจ้านายแล้วก็ต่อลูกค้านะครับผมรับปากได้ครับเดี๋ยวผมดูให้ครับผมจะพยายามอย่างเต็มที่ครับแต่อย่าพูดไปเป็นตัวเลขครับบอก เดี๋ยวจะทำแบบนั้นจะทำแบบนี้ทำได้แน่นอนนะครับสุดท้ายทำไม่ได้นะครับหน้าแตกนะครับผมอันนี้ก็ ลองไปปรับใช้กันดูได้นะครับสำหรับพี่ๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะกว่าผมคงจะเคยเจอเรื่องแบบนี้มาหมดแล้วนะครับว่าการให้คำมั่นสัญญาแล้วทำไม่ได้เนี่ยมันเสียหายอย่างไรการไม่สัญญาแล้วทำเกินเนี่ยมอบสิ่งดีๆเกินให้กับลูกค้าคู่ค้าหรือว่าทีมงานของเราเนี่ยมันดีต่อชีวิตอย่างไรนะครับวันนี้ก็สอดคล้องกันหมดเลยนะครับทั้งเรื่องของก่อนพูดเราเป็นนายคำพูดพูดแล้วคำพูดเป็นนายของเราหรือย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือสำนวนจีนที่บอกว่า君子一言驷马难追ยอดบุรุษพูดออกไปแล้ว ม้า4ตัวยังตามกลับมาไม่ทันเลยนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้ครับหวังว่าไทยคำจีนคำPoadcastนะครับเราทำกันมาหลายตอนแล้วผมและทีมงานมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งจะถูกอกถูกใจนะครับจะเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้ชอบมากแต่ดูแล้วคิดตามได้เป็นประโยชน์นะครับก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้ทุกที่ทุกเวลาทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าท่านจะได้ยินเสียงหรือว่าเห็นภาพของผมประวิทย์ไทยคำจีนคำนะฮะอยู่ในตอนนี้นะครับก็พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนกันในสังคมอารยะนะครับสังคมของคนที่แลกเปลี่ยนกันแบบมีมารยาทนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมพร้อมที่จะอ่านข้อความแล้วก็ตอบข้อความของท่านและมีโอกาสก็ทักทายกันนะครับกดติดตามทุกช่องทางกด follow subscribe นะครับโอ้อันนี้ดีนะครับส่งต่อให้เพื่อนฝูงนะครับผมก็จะมีแสดงความ ขอบพระคุณยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับกด subscribe นะครับเพื่อให้ช่องทางของเรานะครับโตวันโตคืนอย่างน้อยนะครับอันนี้เป็นคอนเทนต์ที่เราตั้งใจทำแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานไทยคำจีนคำทุกคนแล้วตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับขออนุญาตไปทำการบ้านเพิ่มเติมเพื่อรวบรวมนะครับภูมิปัญญาดีๆจากยุคโบราณมาบอกเล่าสู่กันฟังมาอยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้นะครับทุกวันทุกเวลาในแพลตฟอร์มของเรา Awake Media ไทยคำจีนคำครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไทยคำจีนคำPoadcast ลึกล้ำอารยธรรมมังกร